อ่าสวัสดีผมกลับมากับกลับมากับผมแม็กกันให้ไม่แม็กอะไรแค่หนึ่งเก้าสี่ห้าผม วันนี้กลับมากันต่อในเกม World of Tanks Blitz ครับผม ซึ่งมันมีโหมดใหม่เข้ามาในโหมดนี้ชื่อว่า Gravity Force ครับผม คือเนี่ยครับ โหมด โหมดแรงโน้มถ่วงร้อยนะผมรถถังบินได้ เดี๋ยวมาคอยดู ว่ามันมันจะเป็นยังไง ซึ่งผมก็ได้มาเล่นมานานแล้วครับแต่ผมไม่ได้มีของมา support มันก็เป็นด่านพวกด่านปกติเนี่ยผม เดี๋ยวค่อยดูว่าผม มันจะเป็นยังไง <laughs> โอเคลื่อนอยู่ ping โอเค ไม่ใช่มาแม่ง ping ร้อยหนึ่งไม่เอาเลย โอเคยัง control stable โอเค เดี๋ยวผมไปสั่งฟาริจีได้ละ เอามาเชื่อมกับเดี๋ยวบลูทูธเชื่อมกับอันนี้แล้วก็เอามาเล่นกับเป็นคอมได้ คอมสเปคแล้วเนี่ย หมดแรงแรงโน้มถ่วง ปิวเลย คุมยากหน่อยครับผมแต่มันก็โอเคอยู่ รถถังไวด้วย จริง เนี่ยอย่ายิงแม่งแรงที่โอ้ย ถีบเยอะถีบเยอะอ่า เอาบินบิน เออเอาไง เอาเครื่องยนต์เราไป โอ้ย เอาปืนกลไม่มี ตายแล้ว เร็วเร็วเร็ว reload reload ยิง ยิงมันยิงมันโอ้ย ชนจริงเออ เรียบร้อย อ่ามึงยกไม่มีขอบคุณมาก อ่านี่โดนโดนยิงก็เงี้ยผมเปลือก รถถังมัน โดนยิงแล้วปิว แต่ก็ไม่เป็นไร win rate ไม่ตก ผมยังโคตรดีใจแบตแม่งเหลือน้อยใช่ไหมละ แม้ว่าคุณจะหนักเท่าไหร่ผมรถถังคุณหนักเท่าไหร่ไม่ต้องมันไม่สำคัญหรอก โดนยิงปิวขึ้นมาคือเสียเปรียบทันทีเลย เราจะเอารถถังคันไหนดูคันไหนดีวะ สมมติว่าเป็นคัน ไอ้นี่เดี๋ยวอันนี้ เออนี่ดีกว่า ทีเก้าห้าเนี่ย เชื่อผม หนักเก้าห้าตันยังก็ไม่รอด รถถังเมาส์ขนาดสองร้อยตันขวาๆยังไม่รอดเลย นี่ไงเมาส์เดี๋ยวผมคอยดูว่าผม เวลาเด้งออกหรือเวลาเจาะเจาะหรือเด้งออกเนี่ยมันก็จะปิวเหมือนกันนะผมมีค่าเท่ากัน แต่ข้อ แต่ก็ข้อดีของมันคือเนี่ยทำให้รถถังช้าๆมันวิ่งเพิ่มความเร็วหน่อยนิดหน่อยนึงครับผมเพิ่มการคล่องตัวแล้วผมเอาเชียบหนึ่งร้อยห้าแพงเลยเว้ย อ๋อเป็นรถออกมาแล้วโอเค เนี่ยมันจะไวขึ้นนะผมจากสิบหกเหลือมาเป็นเนี่ยยี่แปดสามสิบสามสองเนี่ยผมไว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  อย่างไวเลยอู้ ผมกดน้อยต้องเล่นดีๆหน่อยนี้ กิลลี่สิบห้า เมาส์ Legendary แต่คุ้มยากเหมือนกันนะ ดูจากทรงแล้ว โอ้ ทางเมาส์ โป๊ะนี่ไง ทางมันจะเด้งออกครับผม แต่ไม่นำไปชนใครครับผมไอ้นี่มัน มันเป็นโหมดโมน้อยก็จริง โอ้โห เฮีย แม่งชนกูเลย ด่าดิ ด่า fuck you แม่งวิ่ง ยังไม่เท่าไหร่เลย นี่แหละแม่งรถถังหนักไม่ได้เปรียบ แม่งเอ้ย เล่นคันนี้ ทีแบบโปรโตไทป์ แม่งเอ้ยเชี่ยตายสองรอบควยเหอะ โถ แม่งมาดูดีแม่งมาฉวยโอกาสยิงไม่ใช่แม่งมาฉวยโอกาสชน แม่ง ไปดิ ต่อไป ไม่ใช่มาสิปุ๊บไอเอเอ็กนี่อู้เนี่ยรถถังบินได้ หลายๆน้องทวงรถขอคนไทยบินได้บินได้แค่นี้โอ้เซ็ง เชฟเทน มีใครอยู่ไหมอะนี่ไง ไม่อยู่กันเต็ม ยิง ปิว ยิงไม่โดน อูฟ ปิวปิว เสียการทรงตัว ยิง ไม่ ไม่มี damage เอา โอ้โห เอาไงเนี่ยเอาไงอืม หนึ่ง ปูม เอาละปิวปิวกันไป เอาละมันบันเทิงให้อันนั้น ไปกันบันเทิงอุ้ย แม่งมีแรงถีบ ความแรงโน้มถ่วงน้อยกันอย่างเงี้ยอ่า เนี่ยผมท่านผู้ชม แม่งปิวไปแล้วเฮ้ย ยิง ไม่โดนเฮ้ยไม่ตายแล้ว มันตายแล้ว มันก็ต้องยิงตูดสามแปดแปด ยึดฐานช่างแมงไปไล่ล่าเลย มามา มา เอาบ่อุ้ย แม่งไม่เข้าแต่มันบิน จะยิงกูก่อนนี่ นี่ถอยหลังมันยังไง ถอยหลังมันก็มีค่าเท่ากันอืมปิว เรียบร้อยโฮลี่ทีหนึ่งตาย เย่ แม่งไอ้สัตว์ ไอ้เมาส์ มึง ชนกูปิวได้ขนาดนี้ โอ้ชนะด้วยชื่อ damage มันแม่งโคตรน่าสม เฮ้ยชีวิต โอเคมาเล่นกันต่อเลยที่เก้าห้า โอเคมาแล้ว <laughs> นี่สภาพดิ โอเคนี่เป็น top tier ไม่มีเมาส์ ตามเมาส์เชนสิ เฮ้ย ให้บิลลี่ เดี๋ยวนะ I can touch the sky ไปต่อเพลงเขา ฟาดิจี้นี่กำลังจะได้แล้วต้องรอหน่อย โอเค ไอ้นี่นี่นี่แม่งสนุก ให้เราด้วย เพราะทางเราไม่ช้าแล้วนะ เล็งชิดบิวทีเอ บิวออฟแฟนเซอร์สี่ก่อนเลย ไอ้นี่บาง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  ชิมันคนตีหลังด้วยสวยละ ไหน หยุด พันเทล่าแรงสีสวยเอายิง ตูม น้อยนิดโอ้ย คุ้มไหมเนี่ย เร็ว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  มันจะรอแล้ว ตูมปิว อูฟ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ไอเควีซีซ่าซ่า มึง แย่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 เตา เตามรณ เตาพิฆาตโอ้ย ซ่ากับเตาพิฆาตไอเควีซี ไอ้นี่ตัวจะทรงปืนนี่แม่งเจาะไม่ค่อยดีนะเนี่ย แม่งเข้ามากับที ทีแปดอะไร โบ๊ะ แรงแรง มายิงมา ถึงกูจะปีนแต่ยังมีไม่เข้าเฮ้ เนี่ยไอ้นี่ไอ้นี่ ไม่โดน โอเค เดี๋ยวได้ไอ้เสือไอ้เสือ ต้องวิ่งต้องวิ่งไอ้นี่ ไอ้ต้องวิ่ง เออให้มันมาล่อเรา ไอ เอส แปด แหลงสีสุดยิง ชนชน เออตาย เออเรียบร้อย โอเคเป็นพิธี เดี๋ยวอยู่โอเค นี่ว่ารถถังใหม่ Hunter สอง หรือเอาแบ็ค องค์ชายนิก้าดีวะองค์ชายแบ็คองค์ชายดำดีวะ หรือเราชายดำนั่นแหละ หรือจะเอา ยัดไทเกอร์ไม่เอา ถ้าเอาอะไรดีวะ คันนี้นะกัน เอ็ม หนึ่งศูนย์สามเนี่ย balance น่าจะโอเคอยู่ น่าจะ balance อยู่ นะครับผม น่าจะ balance อยู่ เอาละเมาส์เชนถ้าชนทีนี่ไม่ต้องคุยเลย สาธุขอให้หมดนี้มีไปนานนะมีไปถาวร <laughs> มันก็ประมาณเป็นเดือนแล้วล่ะที่ผมไม่ได้อัดเกม World of Tanks เนี่ย ลองนี้อยากจะอยากจะขับชนเหลือเกิน เป็นสัปดาห์มั้งประมาณสองสามสัปดาห์หรือเปล่า ถ้าแน่ถ้าไม่แน่ใจผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ช่างเถอะ เอาไอ้ ซี ดี ซี มันเข้าไปเปิดเลย เอา ซี ดี ซี มันปิวแล้ว ไม่โดน เอาละเอาละเอาละ หันซ้ายแน่ อืม เอา ไม่ตาย ทีแปด ไอทีเก้าสองปีนสต็อกโอเค นิ่งๆเฉยๆยิง โดน เอาอีกทำอะไรของมึงนะทีม โอ้ทีทำ แม่งโดนซื้อหลังกู โอ้ปิวปิว สนุก แม่งปิว ถอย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 อย่าแม่งล่อ เอือก ไหนก็ไม่รอด โอ้อย่าเลยผมก็ตายเหมือนกัน เอือก ผมปาไปดูได้แต่ผมตาย <laughs> เย่ โคตรคุ้มค่าเลย แปดเลยสิบหกแล้วแม่แม่บันบอกโคตรไวเครื่องเริ่มร้อนแล้ว โอเค มีอะไรใหม่ๆในช่างนี่ดีกว่ารถถังในรถถังเกียร์ในตำนาน เอาบูสเตอร์ไม่ต้องดีกว่าเอานี่แหละ โอเค โอเค มา ที่แผน ไปเลย เอส พี หนึ่งสี่ เอช อี นี่ฮันซาแน่ โอ้นี่ไงแม่งมากันเต็มเลยเย่ เฮ้ยเฮ้ยเบรกแตก เบรกแตกอีกเอา เอาแล้วผม แม่งไม่ต้องคงไม่ต้องแคมป์ละ เดี๋ยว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  เออ มันไปยิง ปูมฟัดโลดา ควาทันโนเอพาโลโอนิตูดโอมังกรโอพุซาโอทางนี้ โอทางโน้ ทำให้ฉันแม่งพลาดโอเค ฟัดโลด ควาทันโน เอพาโล โอนิตูดโอมังกร พอมาพอมาพอมา เออ โหไม่ฟัดโลดา เฮ้ยพลาดไอ้นี่พลาดเอือกโดนเพื่อนเก็บ ท้ายหกสอง ชิลิเอาไงชิลิ เอาไงชิลิโอ้ชิลิไม่ได้ ชิลิตาย ไทเกอร์แม่งมีปัญหา องค์ชายดำ เราชายดำ เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วย เราชายดำมันจะล่อแล้วเอ้ย โอ้ปิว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 เอ้ยปิวปิว อันนี้มันปิว ปิว เอือกตาย ไม่รอด ผมนี่เดทเลย เล่นในมือถือกากากหน่อยครับผม กาก รถถังปั๊มแม่งแทบไม่มีเลยวะ มีทีสามงูงูเงา งู เธอต้องไปซื้อทีสามจริงวะไอ้เลียวพา แต่ แต่ทีสามนะผมไม่ค่อยได้สนใจมันหรอก ผมไม่ค่อยได้ผมไม่ได้ค่อยชอบมันมากกว่า ได้คูณห้าแล้วจะเอา อะไรใส่ใช้กับแพนเทอร์กัน เป็นศูนย์สามก็ช่างเดี๋ยวค่อยมาอัดกันใหม่มืดละ ก็เนี่ยผมเดี๋ยวตัด part เลยนะผมสวัสดีครับบ๊ายบาย